เรื่องที่ลดเพดานบินของก้าวไกลเนี่ยทำยากหน่อยเพราะก้าวไกลผมเคยบอกแน่นอนนะเป็นพรรคที่เรียกว่า
ครับ ครับ
FC ธิปไตยเป็นใหญ่
จ้ะ ครับอืม
นะครับถ้า FC ไม่พอใจโพสต์ขึ้นมาก้าวไกลเปลี่ยนทันทีได้เลยนะครับนี่คือเรื่องของอนาคตก้าวไกลหลังจากนี้ซึ่งจะเป็นรถแบบสำคัญ
ครับ ครับ
ที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมการเมืองและทำให้กระแสนิยมของรัฐบาลต่ำลงไปไปดูปฏิกิริยาต่างๆนะครับหลังจากคุณพิธาพ้นโทษแบนนะ
ครับ ครับ
มีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ
นี่ครับภารกิจแรกก็ไปแถลงผลงานประจำปีของพรรคนะครับแล้วก็ลงพื้นที่นะครับแล้วก็ย้ำว่ายังเป็นแคนดิเดตนายก
ครับ ครับ
อยู่ตลอดนะครับแล้วก็บอกว่าทางคุณชัยธวัฒน์ครับบอกว่าได้เตรียมการต่างๆให้คุณพิธาเข้าสภาไว้แล้วแล้วก็ที่อันนี้โชว์ความกลมเกลียวเลยบอกว่าไม่มีการยึดติดตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ครับ คือเขาเคยบอกนะตอนที่นั้นเนี่ย
ครับ
สัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์แล้วก็กับสามบกเนี่ย
ครับ ครับ
คุณพิธาบอกว่าให้รอเดือนเมษาย
ครับ
นประชุมใหญ่
ใช่ครับ
นะครับผมก็เลยแบบตอบไม่ตรงประเด็นนะ
อืม
ก็เลยถามคุณชัยธวัฒน์เนี่ยบอกว่า
ชัยธวัฒน์ครับ
คุณชัยธวัฒน์อยากจะยกตำแหน่งให้ไหม
อืม
นะคุณชัยธวัฒน์บอกว่า ผมถนัดเป็นเลขาธิการพรรคมากกว่า
ใช่ครับ
ค่อนข้างชัดใช่ไหมค่อนข้างชัดนะครับ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคก็ต้องเปลี่ยนผู้นำฝ่ายค้านด้วยถูกไหมครับ
ครับ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่าไงครับ
ครับบอกว่าคุณพิธาเดินกลับเข้ามาลงชื่อเข้าห้องประชุมสภาได้ทันทีครับไม่ต้องรอเอกสารจากศาลนะครับแล้วก็มาเลยครับ
ไอตอนวันนั้นและมาแล้วนะครับและปฏิยาอื่นนะครับ
ครับก็มีทั้งคุณไอติมคุณเท่าพิภพนะฮะพวกนี้โพสต์หมดนะครับคุณวิโรจน์ครับคุณรังสิมันต์โรมนะครับแล้วก็มีด้อมส้มจังหวัดต่างๆ
อันนี้โพสต์ ก้าวไกลโพสต์เชียร์ ที่
ที่ออกมาเคลื่อนไหวชัดเจนกันที่โคราชนะครับ
พี่
นครราชสีมาครับ
และคุณพิธาหลังจากรอดเนี่ยเกมการเมืองจะเปลี่ยนเพราะอะไรครับ
ครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคขับเคลื่อนพรรคก้าวไกล
โอ้ย ชัวร์และจะพอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
นะฮะชัวร์แล้วนะฮะ ครับ
โดยอัตโนมัตินะฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ใช่รัฐบาลที่มีเสียงมากสุด
ครับ
นะครับก็จะเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะ
ครับแล้วก็คะแนนนิยมคุณพิธาและพรรคก้าวไกลน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มาอยู่ในจุดสนใจจุดโฟกัสอย่างที่พี่ช้างบอกนะครับคู่แข่งกับอย่างพรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองต่างๆต้องปรับแผนและคิดเกมใหม่ครับเพราะว่าคุณพิธากลับมา
ครับ
การบริหารงานรัฐบาลจะถูกจับตามากขึ้นเนื่องจากผู้นำของพรรคฝ่ายค้านชัดเจนขึ้น
ครับ ชัดเจนนะเป็นตัวจริงนะครับคุณพิธา
ครับ
มีคนถามนะที่บอกว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยคุณพิธาบอกว่าไม่ยึดติดกับตำแหน่ง
ครับ ครับ
นะครับคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก็ทำหน้าที่ได้ดี
ครับ
ทำงานและทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับ
สมาชิกใช่ครับ
สมาชิกนะนั่นก็คืออย่างที่บอกนะคุณพิธาก็บอกกับผมบอกกับ3
ครับ
บกเนี่ย
ครับ
รอเมษายน
ฮะ
นะครับเพราะชัดเจนนะ คุณชัยธวัฒน์ก็ย้ำอีกทีว่าไม่มีปัญหาไม่ยึดติดนะอยู่ตรงไหนก็ได้บอกชัดเจนแล้วว่าชอบเลขามากกว่า
ครับ ครับอยู่ตรงไหนก็ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ คุณพิธาเนี่ยที่บอกเราบอกตลอดเนี่ยนะว่าคะแนนนิยมดีนะเพราะมีการสำรวจเนี่ยครับ
ครับ
ช่วงก่อนปีใหม่นะช่วงธันวาเนี่ยก็
ใช่ครับเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ยังนำโด่งนะ
ครับ ตอนนั้นพรรคก้าวไกลเนี่ยได้คะแนนนิยมเนี่ย 44.05% เลยนะครับในขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยแค่
ครับ
24.05 นะครับห่างกันถึง 20%
แล้วก็ ขณะที่ตัวบุคคลนะคุณพิธายังเหนือกว่านายกเศรษฐา
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
39.4% นะครับแล้วก็คุณเศรษฐานี่ 22.35 นะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นที่มีการวิจารณ์กันเยอะคือคุณอุ๊งอิ๊งนี่ที่คะแนนตกไปแต่จริงๆอาจจะเป็นคะแนนเทกันระหว่างคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
ครับ ครับคุณสา แต่รวมกันแล้วยังน้อยกว่าคุณพิธาใช่ไหม
ยังน้อยกว่าใช่ครับ
ยังน้อยกว่านี่ขนาดคุณพิธาเนี่ย หายไปจากหน้าสื่อสักระยะหนึ่งนะ
ใช่ครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยครองหน้าสื่อ
ครับ
และตอนคุณพิธากลับมา
ครับ
ตอนเหนื่อยนะ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เพื่อไทยเหนื่อยแน่ๆ
เหนื่อยแน่ครับ
ต้องปรับตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพิธากลับมาแล้ว
ครับ
ก็ต้องรอดูว่าเพื่อไทยจะปรับตัวอย่างไรต้องรอหลังวันที่18 กุมภาพันธ์
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอะไร
<laughs> ก็คืออาจจะมีคนสำคัญออกมาจากโรงพยาบาลหรือเปล่าครับ
นะนั่นแหละก็จะเป็น
แต่ว่าจริงๆมันมี31นี้ก่อนนะครับคือวันพุธนี้
ครับ
ถ้าพรรคก้าวไกลรอดอันนี้จะเดินกันเต็มสูบเลย
ก็พรรคก้าวไกลวันที่31ไม่ถูกยุบแน่เขาก็รอดแน่นะครับแต่ว่าในอนาคตจะโดนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
นะครับ ครับใช่ครับ ครับ ครับ
วันที่31นี้รอดเพราะคำร้องเนี่ยเป็นเพียงให้หยุดการกระทำ
ครับ
นะเท่านั้นเองนะครับผลแบบนี้เนี่ย
ครับ
ผลการเลือกตั้งและก็คิดว่าก้าวไกล ชนะเนี่ยมันบอกอะไรครับ
ครับ ครับก็คือคนไทยจำนวนมากก็คือคนที่เลือกเนี่ย 14.5 ล้านคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดในการเลือกตั้งอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ ครับ
คนกลุ่มนี้ต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับในสังคมไทยให้ชัดเจนขึ้นนะครับมีความเป็นสากลมากขึ้นคนเหล่านี้ปฏิเสธการเมืองแบบเก่าการเมืองแบบซื้อเสียงการเมืองแบบอุปถัมภ์นะฮะ
ครับ ทีนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลจะสามารถเมนเทนหรือ ยึดเรื่องชัยชนะแบบนี้โดยปัจจัยเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ได้อีกหรือไม่ในการเลือกตั้งข้างหน้า
ครับ
มันก็ไม่ง่ายนะเพราะ
ใช่ครับ
ที่ไม่ง่ายเนี่ยนะครับต้องบอกว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยจะทำยังไงความนิยมของพรรคก้าวไกลเนี่ยถึงจุดพีคสุดหรือยัง
ครับ
ที่ผ่านมา
เนี่ยฮะมัน
14.5 ล้านคนเนี่ย
มีคนประเมินว่า
ครับ
คะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลจะถึงจุดสูงสุดไปแล้วในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าแล้วก็มีจุดที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จเนี่ยคือ1มีพรรคสองลุงในการเปรียบเทียบ
ครับ ก็มีคู่เปรียบคู่เทียบไงบอกว่าเพราะตอนนั้นกระแสเบื่อลุงเยอะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
และความชัดเจนของก้าวไกล
ครับ
นะครับแต่บางคนก็ประเมินว่าก้าวไกลไปต่อได้นะ
ยังไปต่อได้ใช่ครับโดยเฉพาะถ้าเผื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยพูดเรื่องเศรษฐกิจไม่สำเร็จนี่นะฮะ
ล้มเหลว ล้มเหลวแก้เศรษฐกิจไม่สำเร็จนโยบายที่คุยเฟื่องเงินดิจิตอล
ครับ ทำไม่ได้
นโยบายเรื่องแรงค่าแรงนโยบายที่ผลักดันแลนบิด
แลนบริดจ์ ครับซอฟต์พาวเวอร์นะฮะ
หรืออื่นๆมันไม่เกิดนะครับก็ทำไม่ได้นะครับที่ผมบอก
ครับ ครับ
ว่านายกเองอย่าแค่เปิดประเด็นนะแต่ต้องลงไปล้วงว่าทำให้ได้นะครับ
คือตอนนี้ ท่านนายกและก็รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยชัดเจนว่าต้องการผลงานชิ้นแรกที่เป็น
ใช่ชิ้นโบแดง
ที่มันชัดเจนใช่ฮะตอนนี้
ไปคุยได้ว่านี่ไงมาเป็นรัฐบาลแล้วทำ
นะครับ ครับ
ตอนนี้ผ่านไป5 เดือน
ครับ
ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ
อย่างครับ
ก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนมวยได้น้ำ
ใช่ครับมวยได้นะ
ยังไงครับ
ก็คือเขาเคลื่อนทั้งองคาพยพนะครับทั้งคุณพิธาแล้วก็ทั้งพรรคเขาเลยนะครับก็คือโชว์ความกลมเกลียวนะครับในพรรคไม่มีการขัดแย้งกันไม่แย่งตำแหน่งไม่เหมือนพรรคอื่นนะครับทำหน้าที่ทันทีคุณพิธานะครับแล้วก็มีการยื่นญัตติฮะอันนี้น่าสนใจเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจคือตั้งกรรมาธิการวิสามัญโอนถ่ายกิจการกองทัพฮะ
ครับ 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 เพิ่งยื่น
ใช่ครับ
ครับยื่นแต่ว่าตัวกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยผมว่าไม่น่าเกิดได้มั้ง
ก็เกิดแล้วครับก็คือตอนนี้ก็ตั้งแล้วนะครับใช่ครับก็คือเอาคุณธนาธร
ตั้งแล้ว
มาเป็นกรรมาธิการเลย
แล้วก็คุณพิธาด้วยป่ะโอ้โห
ใช่ครับ ไม่ครับคือคุณพิธาเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีการเหมือนกับอภิปรายเปิดศึกกับกองทัพเลยนะครับก็คือมันเป็นวันที่ต่อเนื่องกัน
อ๋อ อ๋อ
นะครับก็คือพอคุณพิธาออกมาเขาก็มาหยิบจุดแข็งของเขา
เอาเลย
เราเลยชนกองทัพเลย
เรื่องที่จะปฏิรูปกองทัพ
ครับใช่ครับก็คือเหมือนกับว่ารักษาจุดแข็งของตัวเองนะครับแล้วก็เอาคุณธนาธรกลับมาเหมือนเป็นการสร้างภาพว่า
นั่นเลยนะครับ ครับ
ถึง31นี้และหลังจากนี้พรรคจะโดนยุบคนของเขาก็ยังทำงานได้
ก็ทำต่ อ
นะฮะ
นะครับและก็วางโรดแมพเลย
ใช่ครับวางรถแมพเลย
โรดแมพเลยบอกว่าปฏิทินว่าทั้งปีจะทำอะไรครับ
ใช่ครับนี่นะฮะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็คือมีหนึ่งเลยนะฮะคือเดือนกุมภาเนี่ยเขาจะกำหนดตัวชี้วัดเป็น KPI การทำงานของประธานกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเขา
ครับคือถ้าไม่ดีเปลี่ยน
นะครับ เปลี่ยนใช่ครับเดือนเมษายนจะอภิปรายรัฐบาลอันนี้ชัดเจนแล้วแต่จะอภิปรายทั่วไปหรือไม่ไว้วางใจนี่ตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
ครับ ต้องดูอีกทีแล้วก็พฤษภา
ครับ ก็อภิปรายงบประมาณได้
67งบประมาณเพราะว่างบประมาณปี
68
67 67นี่จะเข้า
ครับ
วาระ3ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ 68ครับ
แล้วก็ 68 68นี่จะเริ่มประมาณมิถุนายน
ครับ
นะครับที่จะวาระ1นะครับ
ครับ แล้วก็ปลายปีนี้นะครับจะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.ก็ก้าวไกลก็จะรุก
นั่นแหละ ก็เป็นหมุดหมายที่เขาจะต้องบอกว่ายึด
ใช่ครับ ครับ
ท้องถิ่นให้ได้
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าอุปสรรคของก้าวไกลที่มีเป็นข้อขีดจำกัดก็มีนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าก้าวไกลจะเส้นทางโดยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเพราะว่า
ครับ
ตำแหน่งของพรรคก้าวไกลเนี่ยจึงเป็นตำแหน่งที่คนมองว่าเป็นซ้ายจัด
ครับบางคนกลัวบทบาทแบบนี้นะฮะเพราะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแบบรุนแรงและฉับพลันถ้าเกิดเข้ามามีอำนาจนะครับ
เป็นซ้ายจัด ครับ สสหลายคนก็มีปัญหาเรื่องคุณภาพ
ใช่ครับอันนี้มีปัญหาจริง
มีเรื่อง sexual harassment เรื่องการใช้อารมณ์
ใช่ครับ
ไปผับบาร์อยู่ใช่ไหมครับก็มีนะวัยรุ่นน่ะ
ครับครับ รวมถึงสมาชิกพรรคเขาด้วยนะครับก็มีปัญหา
ใช่ใช่ใช่
ชกต่อยอะไรกันก็มี
ยังมีแนวคิดในการดำรงอยู่การท้าทาย
ท้าทายการดำรงอยู่ของสถาบัน
อันนี้ทำให้คนไม่ไว้วางใจ
ครับจริงๆคือไม่ใช่เฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะสถาบันหลักๆต่างๆเลยนะฮะที่เขาท้าทายหมด
นะครับ ครับ สถาบันทหารหรือสถาบันอื่นๆคือสถาบันเก่าๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ใช่ครับเนี่ยนะฮะมีแนวคิดลดบทบาทของกองทัพอันนี้ก็เหนื่อยในการที่จะต้องสู้กับกองทัพนะครับ
ก็ท้าทายเขาหมดนะครับ ก็ ถูกต้องนะครับมีแนวคิดเรื่องของ เอียงไปทางอะไรนะครับตาม
การเรียกร้องเอกราชของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในภาคใต้
ของ ใช่ อันนี้ยังมีอยู่เพราะเป็นแฟนคลับเขาไง
ใช่ครับ ครับ
FC นะครับเรื่องที่ลดเพดานบินเนี่ยของก้าวไกลเนี่ยทำยากหน่อย
ครับ
เพราะก้าวไกลผมเคยบอกแน่นอนนะเป็นพรรคที่เรียกว่า
ครับ
FC ธิปไตยเป็นใหญ่
ครับ ครับ
นะครับถ้า FC ไม่พอใจโพสต์ขึ้นมาก้าวไกลเปลี่ยนเลย
ครับ
เปลี่ยนทันทีได้เลยนะครับนี่คือเรื่องของ อนาคต
ครับ
ก้าวไกลหลังจากนี้ซึ่งจะเป็นรถแบบสำคัญ
ครับ
ที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมการเมืองและทำให้กระแสนิยมของรัฐบาลต่ำลงไป
ใช่ครับ
นะครับได้ถ้ารัฐบาลแก้ไขปัญหาไม่เป็นชิ้นเป็นอันอย่างที่ว่านะครับ
อืม ครับ